มีชายใดได้เข้ามาก่อน
ไม่เพราะคือแก้วชอบห้องนอนเล็กๆนะเพราะว่าจะเป็นคนที่มานอนอย่างเดียว
อืม อืม
คือไม่เป็นคนที่ active ไงเพราะแบบพอตื่นปุ๊บก็จะออกไปทำทำนู่นนี่นี่นั่น
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือคือโดยมากต่างประเทศนะเขาก็จะห้องนอนมีไว้นอนอย่างเดียวนะเขาจะไม่เอาทีวง
ใช่
แล้วไม่นั่งเลยเหรอ
ทีวีไม่เอาอะไรไม่
ไม่อ่ะคือแบบ
ไม่
มันนั่งแช่อะไรเพื่อไปนั่งข้างนอกเนอะ
เออ จะเออเขาก็แบบจะออกไปข้างนอกกัน
จะได้เป็นคนแบบกระฉับกระเฉง active อะไรอย่างนี้อืมถูก
อ่าอันนี้อ่ะมามาขอละลาบล้วงตรงนี้ก่อนเลยนะ
อือหือ
นี่นี่อะไรบ้างเนี่ย
เออเล่นชักนั่นไม่มีอะไรหรอกของแบบพวกขนตรงขนตาอะไรอย่างงี้นึกออกปะ
อ๋อ
อ๋อรักสวย
แล้วก็
โอเค
รักงามจ้าอ่าโอ้โหแก้ว
makeup อ่าใช่ เฮ้ย dive com
อะไรอ่ะ
ไว้ดำน้ำ
อ๋อกำลังสงสัยว่าไม่ใส่นาฬิกาใหญ่จังวะ
คือ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นเวลาแบบเรามันจะบอกเราว่าเราลงไปลึกแค่ไหนแล้ว
<laughs> นั่นเลยครับผู้ชาย
อ่า
ก็ใช้อากาศเหลือเท่าไหร่ติดกับแทงได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อจะได้รู้ว่าเอ้ยมันสมควรแก่เวลาขึ้นมาแล้วนะ
ใช่ แล้วว่าเวลา dive time ของเราเท่าไหร่แล้วว่าเราต้อง safety stop กี่นาที
ดำน้ำมากี่ปีแล้วเนี่ย
แปดปีแล้วค่ะ
โอ
ดำน้ำใช่
้
ทำไมถึงชอบดำน้ำ
ชอบอ่ะแล้วก็จะมีอุปกรณ์ทุกอย่าง
อืม
มีอุปกรณ์ทุกอย่างมีพวกแบบ
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟก็ชอบนะ
นะ
เออ
พี่ก๊อฟชอบดำนา
ใช่จ้ะ
ดำน้ำนี่นี่คือแบบ ฟินแก้วอะไรอย่างเงี้ย
อะ อะไรอ่ะ
นี่คือแบบฟินค่ะเห็นปะแบบจริงจังอะไรเงี้ย
ปิดใช่ใช่ใช่ โอ้โอ้จริงจังว่ะ
แล้วก็แบบมีแบบ wetsuit
ต้องทำยังไงอ่ะ
โถไอตีไม่รู้เรื่องเลยทำยังไง
อ๋อก็วึบวึบอะไรทำไงทำไง
wetsuit ก็มีนี่ชุด
นี่ไงก็พอเราขึ้นบนเรือปุ๊บใช่ไหม
แล้ว
นี่ไงแกก็พายสิแกก็พายอย่างนี้สิ
นะ นี่ก็
โอ้
ฮะอะไรอ่ะ
ไปกันใหญ่แล้ว
เราใช้ยังไงอ่ะ
ฮะ
ใช้ตีไงใช้ไข่ใส่ขาแล้วก็ตี
เขาไต่เทน้ำมาก็กิน มันเป็นแบบใหม่
มีแบบพวก wetsuit อะไรอย่างงี้ด้วยแบบ
ไอ้บ้า เอาไปสุดด้วยโอ้ยจริงจังอ่ะ
โอ้ จริงจัง
จริงจังอ่ะ
ไปแบบว่าไกลสุดเลยไปที่ไหนมา
ไปไกลที่สุดอะคะมาลดีฟ
โอ
หรอ
อืม
้
สวยไหมถ้าเทียบกับเมืองไทยอ่ะ
สวย สวยคือมาลดีฟเขาสวยเพราะอะไรหนึ่งเขาดูแลทรัพยากรธรรมชาติเขาดีเพราะว่า
อืมครับ
อืม
ถ้าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรประเทศของเขาเนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์คือน้ำ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเขาแบบเหมือนถ้าคนเนี่ยไปถึงประเทศเขาเนี่ยไม่เห็นขยะสักนิดเลยนะ
อ๋อ ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหมือนบ้านเราอย่างเงี้ยบ้านเรานี่แบบไปทะเลขยงขยะอะไรแบบเยอะแยะ
อ่าใช่ใช่ใช่
โอ
เต็มไปหมดเพราะว่าแบบเขาไม่ได้ปลูกฝังให้ประชาชนแบบว่าดูแลทรัพยากรธรรมชาติไง
้ อื
แต่ที่นั่นอ่ะเขาปลูกฝัง
ม
แล้วดำเคยเจอปลาอะไรโหดๆบ้างไหมครับแบบ
เอาเช่นอะไรคะโหด
ฉลามเนี่ยอะไรพวกนี้
เจอบ่อยมากฉลามชอบคือถ้า
โอ้เหรอ
เป็นนักดำน้ำนะ
ครับ
จะอยากเจอปลาฉลามมาก
อ๋อเหรอ
ได้เจอ manta ray ค่ะ
อะฮะ
กระเบนลาหูอะ ที่แบบตัวใหญ่มากแล้วก็แบบ
เหมือนกระเบนป่ะ
เออใช่กระเบนแล้ว
ก็ก็ก็คือกระเบนไง
นั่นน่ะสิ
ที่ปากมันเป็นแบบเนี้ยที่มันเป็นแบบเนี้ยปากข้างหน้าเป็นแบบนี้แล้วก็มันก็แบบตัวใหญ่มากประมาณแบบสี่เมตรอย่างเงี้ย
โอ้โห
แล้วประมาณแบบสามสิบตัว
โอ
ฮะ
ที่มาล้ดีฟอ่ะเออเจ๋ง
ย
แล้วมันมาเป็นฝูงเงี้ยเหรอ
มาก
เป็นแก๊งเลยอะ
มาเป็นฝูงแล้วก็มันก็แบบมาบินใกล้ๆหน้าเราแล้วมันแบบชิลมากคือ
แล้วไม่กลัวเหรอกลัวปะ
ไม่กลัวเลยคือแบบตื่นเต้นดีใจ
อ๋อเหรอ
อยู่กับใครตอนนั้น
มาก อยู่กับเพื่อนๆหลายคนคือแบบจะมีแก๊งดำน้ำอยู่อะค่ะใช
อ๋อเหรอโอ้นึกภาพแล้วสวยเนาะ
เฮ้ย่น่าสนใจนะโลกโลกใต้ทะเลนะ
แล้วตอนที่ไปล่าสุดนี้ก็ไปที่สิปดันมาเลเซียมาค่ะแล้วก็
เจ๋งมากอะ
อืม
อ๋อ
ที่นั่นนี่คือแบบเจ๋งที่สุดแล้วตั้งแต่เคยดำน้ำมาตลอดชีวิต
เจ๋งนี่คือปะการังหรือปลาหรือ
ทั้งหมดเขาดูแลแบบดีมากเพราะว่าเขาจะมีแบบวิธีการที่โอเควันหนึ่งนักดำน้ำห้ามเข้าไปเกินกี่คนกี่คน
ข้างล่างเขา โอ้
และถ้าเราเคยไปแล้วครั้งหนึ่งเราห้ามเข้าไปอีกนะในทริปนั้นคือแบบเหมือนแบบเราอย่างเงี้ยเราต้องแบบแอบจ่ายเงินใต้โต๊ะเพื่อเข้าไปได้สองครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ เฮ้ย
สองวันสองวันมีหก dive ก็เยอะนะ
เขากำหนดนี้เลยเหรอ
แล้วแบบคือลงไปอย่างเงี้ย ลงไปปุ๊บ ปลาแบบเยอะมากอะเหมือนเป็นแบบ jackfish ปลาสีเงินเงินใช่ป่ะคะ เป็นพันตัว วนกันอยู่อย่างเงี้ย แล้วมีปลาอีกตัวใหญ่ giant trevally เท่าตัวเท่าตู้เย็นเราอะกินอีปลาตัวนั้นอยู่อะ
เฮ้ยโอ
อ่ะฮะ
แบบ
้ย
Discovery มากอะแก้วเหมือนดูอยู่แบบ oh my god
โอ้ยโคตรเจ๋งอะ
กินเลยเหรอ
โอ
เจ๋งมาก คือ้แบบเจ๋งมากจริงๆแบบ
โอ้ธรรมชาติจริงอะ
เออน่าน่าน่าสนใจนะ
มากชอบมากเออ
หรือจะลองดูดีวะ
ต้องลองค่ะ เอาจริง
เอาละตีได้เวลาของเราแล้ว
ครับ ถึงเวลาแล้ว
หลังจากที่หลอกคุยมานาน
ครับ
ทำไมคะ
กว่าจะตะล่อมได้
ตู้มันไม่เรียบร้อยอ่ะ
จังหวะเผลอ
คือเราทุกคนจะมาก็ยัดทุกอย่าง
ชกซะเลย
นี่แหละครับ
เข้าไป
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว คุณคุณขา
เสื้อผ้าแก้วไม่ได้เก็บไว้ที่นี่ทั้งหมดไงเพราะว่าเก็บไว้ที่บ้านคุณแม่เยอะ
เดี๋ยวจ้าแถวแถวแถวบ้านแถว แถวบ้านเรียกว่าตรงไหนรกวะ
ไม่เห็นลกเลยครับ
นี่ไงฝั่งนี้รกมาก
ไหน
ฝั่งนี้รกดูดิปูม
ไม่รก
อ๋อเหรอ
ลกไงอะลกไง
ไม่เห็นจะรกเลย
ไม่ลกครับ
อ๋อเหรอไม่หรอกแก้วอาจจะเป็นคนแบบว่า organize นิดนึงเรียบร้อยใช่
อ๋อเหรอมีมีมีตัวเก่งไหมตัวเก่งตัวเก่ง
ตัวเก่งเหรอ ตอนนี้เหรอ
อืม
ตอนนี้ชอบ ชอบกระโปรงตัวเนี้ย
เอาแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ขอเซ็กซี่สักตัวฮะ
ชอบกระโปรงสีเหลืองตัวนี้ นี่
โอ
โอ้ยถ้า
แบบน่ารัก
้ย
จะเย็นสบายนะ
ใส่กับเสื้อขาวน่ารัก
โอ้ยแม่คุณเอ้ยอยากจะเห็นเป็นบุญตาสักครั้งนะวะ เออแล้วเหลืองแบบเหลืองแบบเหลืองอ๋อยนะไม่
ใช่
เออ
เหลืองธรรมดานะ อ่ามาถึงอันหนึ่งน้องตีคือน้องแก้วเนี่ยเขาชอบสะสมชุดว่ายน้ำ
ครับ
เพราะว่าแก้วดำน้ำไงเรารู้สึกว่าเราแบบเวลาไปทะเลอ่ะมันต้องใส่แต่ชุดว่ายน้ำนึกออกปะ
มาก เดี๋ยวนะจ๊ะแก้ว แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ครับ
เมื่อกี้พอพูดถึงชุดว่ายน้ำแล้วทำไมต้อง
<laughs> น่ากลัว น่ากลัวออกไปได้ป่ะถ้าเป็นแบบเนี้ย
มัน มัน แล้วทีนี้น้องก็จะกล้าคุยกับเราเหรอ
เออ
ผมกั้นหายใจไงชุดว่ายน้ำนึกถึงอะไรนึกถึงน้ำเราดำน้ำแล้วก็
ป้องกันหายใจอ๋อไอ้นี่เป็นคนมีเหตุผลมองข้ามช็อตพี่เอง
หายใจออกด้วย
อืม
เออ
เออใช่ห้ามกั้นหายใจนะเวลาดำน้
นี่นี่อันนี้ปวดขี้หรือเปล่า
เอ้ย เอ้ย
ำเออ
เฮ้ยทำไมถี่ขึ้นล่ะ อ่ะ
อันไหนไหนไหนชุดเก่งอันไหนไหนไหน
ก็จริงๆแล้วก็เก่งหมดเพราะว่าเราเป็นคนแบบชอบสะสมไง
ครับ
วิ
โอ้โหเอาโอ้เยอะมากอ่ะ
ก็จะมีแบบอืมเยอะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
แว่นอุลตร้าแมนอีกแล้ว
แล้วแบบแก้วเป็นคนชอบตากแดดใช่ป่ะก็จะหาอะไรที่มันเป็นแบบเกาะอกเกาะอกนิดนึงอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
ยอดมนุษย์ยอดมนุษย์
เออ
อ๋อชอบเป็นแบบว่าอย่างเงี้ยเหรอจ๊ะ
ใช่เพราะไม่งั้นมันจะมี
แต่แต
<laughs> ไม่งั้นมันจะมีรอยตรงเนี้ยค่ะนึกออกปะ
่ อ๋อใช่ใช่
เออ
อันนี้ถามหนึ่งมีทั้งหมดประมาณกี่ตัวครับ
เยอะอะค่ะ แต่ว่ามันแล้วแต่เพราะชุดว่ายน้ำมันเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนแบบอยู่มันก็อยู่ได้ไม่นานนะเพราะเราตากแดดไปทะเลลงน้ำ
อ๋อมันก็กรอบ
ใช่ มันจะแบบอยู่ได้ไม่นานเราก็ต้องคอยแบบเออเขาเรียกว่าอะไรแบบเปลี่ยนมันใหม่
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เนี่ยแหละ
เรื่อยๆใช่
เหรอ
แปดพันแป๊บเดียวเดี๋ยวขาดแล้ว
อืมไม่ขาดไม่ขาดตัวนี้วันนี้ตัวตัวนี้มันนี่เพิ่งสดสดร้อนๆเลยนี่ไม่นาน
เออ โอ้โหนี่นี่นี่อันนี้พี่เพิ่งเห็น
เออ อันนี้ก็น่ารัก
อันนี้เซ็กซี่มาก
อันนี้ซื้อจากนิวยอร์ก
อ๋อเหรอ
ซึ่งแบบชุดว่ายน้ำที่เมืองนอก cutting มันจะดีกว่าหรือว่า
เขาทำไมอ่ะคือเขาละเอียดกว่าเหรอ
ไม่รู้คือแบบไม่ใช่คือแบบแกคิดว่าคือเขาสร้างมาเพื่อไว้สำหรับคนที่ชอบตากแดดไง
อ่าโอเคนี่คือชุดว่ายน้ำของน้องแก้วนะครับ
อือหือ
ปกตินอนตรงไหนจ๊ะ
นอนตรงนี้ค่ะ ตรงกลาง
ตรงตรงนี้เลยเหรอ
ตรงกลาง
นี่
<laughs> สบายปะ
ตามธรรมเนียมครับตามธรรมเนียม
แก้วจ๊ะ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ย
ซักเมื่อไหร่เหรอไม่แน่ใจเหมือนกัน
โทโทษนะเมื่อเช้าตอนตื่นนี่คือคือตดอัดไว้หรือเปล่า
ทำไมทำกับน้องอย่างนี้คะทำไมทำกับน้องแบบนี้คะ
โอ้ตดอาจจะว่านอนผิดด้านนะเนี่ย
เฮ้ยเตียง เฮ้ยจะบอกเตียงเตียงเขานอนสบายจังเลยอ่ะ
หัวอยู่นี่แน่เลย
สบายดี
มันเย็นนะมันเย็นนะ
ใช่แล้วก็แบบไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นสปริงแบบ
อ่า
อันนี้มันเป็นสปริงเบาๆใช่ไหมเน้นฟูกป่ะ
ไม่อะเพราะคือแก้วชอบฟูกอยู่ที่พื้นไปเลย
ฟูบไปเลย
ไม่ชอบนอนสูง
เออเตียงเตียงนอนสบายว่ะ
อ๋อ
แล้ว
ชุดนอนนะจ๊ะชุดนอนชุดนอน
ชุดนอนอะชุดนอนธรรมดาธรรมดาค่ะ
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
มีไหมขอดูสักชุดฮะ
มันก็แค่ใส่กางเกงขาสั้นเสื้อยืดอะไรอย่างนี้
ชมซิชมซิ
แบบ
ถามก่อนฮะซักยังฮะ
ยัง
นี่ไง
บอกตามตรงก็เนี่ยกางเกงขาสั้น
นี่จะเก็บแต้มใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็แบบเสื้อยืดสบายสบาย
พี่ก๊อฟ
เดี๋ยวนะโทษนะ เอานี่ก่อนสิเดี๋ยวเอามาดูหน่อยนี่ขนาดอยู่ไกลๆเนี่ยเอามาดู เอามาดูหน่อยนะ เอามาดูก่อน ทำไมมันเขอะอย่างนั้นวะ
ไม่
นี่ขนาดมองหางตาแล้วพี่อยู่อย่างนี้น่ะ
เขอะอะไร ไม่เขอะเลย นี่คือเพิ่งใส่เมื่อคืนแค่นั้น
จริง
ทั้ง
เอง
เหรอ
ทั้งเขอะทั้งบานนะอะ
เออ
เออ
ไม่ก็แบบมันต้องสบายป่ะชุดนอนอ่ะ แกชอบใส่อะไรที่มันแบบอย่างเงี้ยแบบยืดยืดย้วยย้วยแล้วก็แบบ เนี่ยเสื้อยืดก็จะแบบเอวลอยเอวลอยเนี่ย
เขาฮิปปี้
อ๋อ โชว์ดือโชว์ดือ
เขาฮิปปี้
เออ
เสื้อโชว์ดืออ่ะโอเคนี่คือห้องนอนของน้องแก้วนะ
เออ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะไปช่วงหน้าละ
ครับ
เป็นช่วงโปรดของเราสองคน
ครับ
และของคุณผู้ชมด้วย
ครับ
นะฮะเป็นช่วงแบบว่าแจกของละ
อ๋อ
แจกของคือแบบพวกพี่มาก็แบบก็อยากจะแจกของให้แก้วอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่ามันก็ต้องแบบมีอะไรแบบ
แลกเปลี่ยน
นิดหน่อย
จ้า
เบาๆนะเขาเรียกว่าช่วงอะไรวะตี
ช่วงอ๋อเสียเว้ย
โอ้โห
น่ากลัว มาทำเสียงอย่างนี้อะ
เอาสักครู่หนึ่งฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
รู้จักสาวแก้วกันเต็มอิ่มไปแล้ว แต่ยังไม่พอ ช่วงหน้าจะรู้จักเธอมากกว่านี้อีก ต้องถอดดูกันเลยล่ะโอ้ย
แคปปราอีกระดับของความเป็นคุณ โทร ศูนย์ สอง หกหกสี่ เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์
Hello, Thailand. Welcome to the Football Club Barcelona. See you in Bangkok on August.